ฮัลโหล สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Phineas กับ Ferb part ที่ 16 นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเฟิร์บปวดท้องจะคลอดแล้วนะครับ นี่ไงดูท้องดูดี ท้องป่องเลย โอ้โห ก็ท้องต่างดาวนะครับ จากที่เราบอกตอนไหนไม่รู้ว่าเฟิร์บท้องอะนะ ก็ ตอนนี้เนี่ยมันก็มีคำสั่ง ขึ้นว่าเนี่ยคลอดลูกที่โรงพยาบาล ก็แปลว่าเฟิร์บถึงเวลาคลอดแล้วก็ เดี๋ยวไปคลอดกันเลย โอเค เข้าร่วม ก็คลอดที่โรงพยาบาลจะเอาใครไป เดี๋ยวเราเอา เอาฟีเนียสไปแล้วกัน ตอนนี้เนี่ยเราก็ได้แพรรี่กลับคืนมาแล้วนะครับทำไมเปลี่ยนเป็นชุดวิทยาศาสตร์ โอเค ถึงโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง ตอนนี้เนี่ย ก็ถึงเวลามาคลอดแล้วหมอเขาจะตกใจหรือเปล่าว่าคลอดออกมาทำไมเป็นมนุษย์ต่างดาว เอากำแพงลงนิดนึง โอเค แล้วมีใครมากับเราหรือเปล่า ดูชุดก็ก่อน โอ้โห อย่างฮา มีฟีเนียสมาเป็นเพื่อน ก็ ท้องแบบใหญ่มากๆอ่ะ โอ้โห เดินเข้าโรงพยาบาลหน้าแบบ เครียดมากๆเลย ใส่ไม่เคยแบบมีลูกมาก่อน ตอนนี้ให้ขาดงานนะครับ ก็เพราะว่าจะมาคลอด <laughs> จะให้ทำงานก็คงไม่ได้ ไหนจะเข้าคลอดห้องไหน อ้าว งง คลอดห้องไหนดี ห้องนี้มีหมออยู่นะ นี่ไง คลอดห้องนี้ถูกไหม โอ้โห หมอมอง โอ้โห นี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเนี่ย ผู้ชายท้อง ฟีเนียสเข้ามาแล้ว โอ้โห ทดลองซิมูเล ศูนย์ทดลองซิมูเล เฮ้ย โอ้โห ทำไมเร็วจัง คลอดแล้วเหรอ หมอแบบดูไม่ชำนาญเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นเปเด็ก ถูกไหม หมอเคยทำคลอดหรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันหน้าตา โอ้โห โคตร ไอ้นี่เลย โอเค ว่าไงหมอ ปรากฏว่าลูกออกมาเป็นคนหรือเป็นเอเลี่ยน อ้าว ชื่อเหรอ อ้าว ได้เพศหญิง ได้เพศหญิงเหรอ ชื่ออะไรดีอะ งั้นขอสุ่ม แอนนาเบลเหรอ แอนนาเบลฟิน อ่ะ โอเค แอนนาเบล ชื่ออังกฤษนี่แหละเนาะ แอนนาเบลฟิน โอเค ได้ชื่อแล้ว แอนนาเบลของเรา ซึ่งสุ่มได้ นี่ไงให้กำเนิดเด็ก ก็ขอแสดงความยินดี แพทย์คุณกำลังเตรียมพร้อมในการรับประกาศนียบัตร รับรองการทำคลอด นี่ไงลูกเอเลี่ยน โอ้โห โอ้ my god เห็นเปล่า แป๊บนึง โอ้ โอ้ my god เอเลี่ยน <laughs> โอเค ถ่ายรูปไว้ เป็นเอเลี่ยนตัวสีฟ้านะ เป็นเพศหญิง อุ้ย เมื่อกี้ทับหน้าเด็กไปแล้ว <laughs> รางวัลพัฒนาเป้าหมาย โอ้โห โอเค มีซิมผู้ชายที่ให้กำเนิดทารกจากมนุษย์ต่างดาว นี่ อ้าว เดี๋ยว ใครอุ้ม ใครอุ้ม มึงวางลงเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยว กระซิบกระซาบ อยู่ๆ ใครมาหยิบ อ้าว หายไปแล้ว เข้าไปอยู่ในครอบครัว โอเค งั้นเดี๋ยวกลับบ้านแล้วกัน โอ้โห หมดแรงเลยหลังค่อม อันนี้มันจะขึ้นว่า ทารกเกิดใหม่ <laughs> นึกว่าไอ้ผู้หญิงคนนี้จะอุ้มลูกวิ่ง โอเค กลับบ้านกลับบ้าน พาซิมออกไปข้างนอก คลิกบนโทรศัพท์ เพื่อเริ่มการท่องเที่ยว โอเค ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มีเด็กเข้ามาในบ้านให้เลย แอนนาเบล ก็ เปลี่ยนชุดเถอะ เนาะ เดี๋ยวให้เฟิร์บมา เฮ้ย มีส่งกลับโลกต่างดาวด้วยนะ
Yeftime Abasat.
อ๋อ แสดงออกถึงอะไรอ่ะ เอาเป็นคุยกระซิบแล้วกัน อ้าว มีคนโทรมา มีสายเรียกเข้า
Shimmy Muska.
อ๋อ ที่วันนี้เราขาดงานไง ใช่ไหม
Arbozanka. Inar Hakatu. Rumbea Hupit.
แล้วอันนี้เขาโทรหาปะ
Bolshevavani. Trevini Jabu.
เฮ้ย ยังไงแพรรี่
System.
คือเรายังหาพ่อเด็กไม่ได้นะ <laughs> เป็นเด็กต่างดาว วางลูกลง ทีนี้อ่ะ ลูกของมนุษย์ต่างดาวก็จะเป็นเปของแบบอนาคต เอ้ย ไม่ใช่อนาคต เป็นของแบบต่างดาวเลยอะไรอย่างนี้ คุยกระซิบกระซาบเร็ว เดี๋ยวย้ายเตียงให้ใหม่แล้วกันเนาะ นี่ แอนนาเบลของเรา ล็อกคืออะไรวะ ยังไม่กล้ากดอะไรไปมากกว่านี้ ป้อน โอ้โห มีป้อนด้วยเต้านมด้วยนะ ให้ยังไงเนี่ย อยากรู้ โอ้โห ให้อย่างนี้เลย เฮ้ย มีเติบโต เธอช่างน่ารัก โอเค อ่ะ ลองดู
Growl.
มีสายโทรตาม ไม่ได้ไปทำงานวันหนึ่งอ่ะ จะตกงานไหมเนี่ย อ้าว เด็กหลับไปแล้ว โอเค หรือเราต้องโทรลางานวะ ใช่ไหม ไม่ต้องโทรหรอก ปล่อยมันอย่างนี้แหละ ปล่อยให้เด็กหลับไปก่อน แล้วเดี๋ยวเราย้ายที่เตียงใหม่ โอเค ย้ายเตียงไปอีกชั้นหนึ่งได้ไหม เอ้ย ผิดชั้น นี่ห้องนี้ ที่นอนเฟิร์บเดี๋ยวไอ้พวกนี้เอาลงได้ไหมนะ ตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ตรงนี้เลย โอเค ตอนนี้อาจจะลอง เด็กหลับอะอยากเล่นกับเด็กแต่ว่าเด็กหลับ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเราตามเฟิร์บไปไหนดีไปกินอะไร เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะให้แพรรี่ฟื้นคืนชีพแล้วกันเนาะเพราะว่า อยากให้ฟื้นไงแค่นั้นแหละไม่มีอะไร คืออยู่ๆก็โผล่มาเองอะนะแล้วก็ไม่รู้ว่าโผล่มาได้ยังไงดูดิ เอาแพรรี่เสียใจ กับศพตัวเอง แปลกดีเนาะ บอกฉันไม่น่าตายเลย อะไรอย่างนี้ แล้วคือผีมันก็สิงได้หลายๆอย่างเลยนะ เนี่ยสิงตู้เย็นก็ได้เดี๋ยวทำให้ดูสิงตู้เย็นเป็นไง นี่ โหดมากๆ <laughs> อ้าว เฟิร์บ ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดเฟิร์บให้ใหม่ให้เหมือนกับ พวก เหมาะกับพวกคนท้อง <laughs> ก็เลยเปลี่ยนเป็นชุดแบบนี้แบบใส่สบายสบายหน่อย คือให้ใครเป็นพ่อเด็กดีโหวตมาหน่อย ให้ใครเป็นพ่อเด็กระหว่างแพรรี่กับ ระหว่างแพรรี่กับไอเนี่ยฟีเนียสนะให้ใครดี ต้องเอาคนในบ้านสิ อันนี้อะไรเล่นเกมแล้วไม่มีใครเฝ้าเด็กเลย แอนนาเบล โอ้โหคือแบบหลับแบบหลับแบบสนิทเลยอะแต่ก็ยังแบบดุกดิกดุกดิกอยู่ โตมาจะเป็นแบบไหนวะ มันน่าจะแบบมี เป็นลูกครึ่งคนกับเอเลี่ยน มีใครเคยมีลูกเอเลี่ยนมั่งก็คอมเมนต์บอกมาได้ จะได้รู้ว่าแบบเลี้ยงยังไงอะไรอย่างนี้ นี่จะไปไหนคุยกับ ฟีเนียสเหรอ แล้วเรื่องที่ทรงเสน่ห์นี่คือจะจีบกันหรือเปล่า แล้วเรื่องที่ทรงเสน่ห์ โอ้ยโอ้ยบังบังบัง คือคลิปนี้น่าจะไม่ถ่ายนานนะ เพราะว่าเชื่อว่า 80% ของคนที่ติดตามเราดูคลิปนี้ไม่จบก็ โอเค นี่ไงมาละ อย่าบอกนะว่าจะจีบกัน โรแมนติก <laughs> อะไร ยอมรับที่ไปอะไรเนี่ย หลงเสน่ห์
Gorsoy.
ไม่เอาไม่ดีมั้ง
Sawada Nuloy.
มีกอด มีพูดคุยเรื่องการเต้น มีอะไรเยอะแยะมากมาย อะไรเนี่ยสำหรับพันธุกรรม วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง เรื่องดราม่า เรื่องดราม่าจากพันทิป โอ้โห ให้ความรู้แบ่งปันเล่าเรื่องที่ทรงเสน่ห์ โอเค แล้วว่าเราแบบ เจออะไรอีกนะ ขอแลกเบอร์โทรชมชวนน้องน้องเสืออบกอด เออ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรมั่ง <laughs> เดินหนีไปแล้ว ยังไม่ทันถามอะไร เฮ้ย ยังไงเด็กตื่นแล้วใช่ไหมสีเขียวเนี่ย เฟิร์สมาเล่นเร็ว ทำหน้าตาตลก แล้วก็อุ้มโยก เดี๋ยว part หน้าให้เติบโตดีไหม เธอช่างน่ารัก โอเค มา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  เอ้ามัน bug หรือมันอะไร ทำไมมันเป็นแถบขึ้นมาอย่างเงี้ย มัน bug หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน ไปเร็วๆเหอะ เดี๋ยวลูกหนีอะเนี่ย ลูกหนีกลับดาวทำไง บาย คือเราก็ไม่รู้ไงว่ามนุษย์ต่างดาวมันหิวหรือเปล่าไง มันกินอะไรเป็นอาหาร
Nubu.
โอเค
Maparu.
แค่เนี้ยนะ แล้วก็วางลงไปใหม่เนี่ยนะ
Nubu.
เอา
Lord.
ป้อน ป้อนจากขวดนมแล้วกัน แล้วก็ประคองด้วยความรัก แล้วก็พูดคุยด้วย
Growl.
โอ้โห แล้วดูแบบมีความเป็นแม่สูงมาก <laughs> โอเค
Maparu.
แบบ หน้าคล้ายกันปะ เราว่าแบบไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แล้วมันไปท้องกับใครเนี่ยงงมากๆเลย
Susu Yangi. Oh, Umfra Yang. Umfra.
เด็กบอกปล่อยกู ปล่อยกู มึงเป็นใคร อย่ามายุ่งกับกู อย่างนี้ป่ะ
Shusha Shusha. Yangi. Urzap Nubu.
<laughs> เด็กบอกเมื่อไหร่จะปล่อยกูสักที
I.
เออ แล้วล็อกคืออะไรวะอยากรู้ เออ ขอลองหน่อยแล้วกัน แบบ ไม่เคยลอง ล็อกคืออะไร อ้าว ติดลบกับเด็กซะงั้น <laughs> เด็กคือแบบอย่าเกลียดเลย อันนี้แบบ
Urzap Nubu.
โอเคไม่ใช่ว่าไปปล่อยเหรอ อุ้มอีกสักพักก็ไปปล่อยอย่างเงี้ย คืออยาก ส่งกับโลกต่างดาวอะไรอย่างเงี้ยอยากลองนะเนี่ยแต่ว่าไม่ดีมั้ง ถ้าไปแล้วคือแบบไปเลยอย่างเงี้ย นี่ part นี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการรีวิวเด็กทารกจากต่างดาว ซึ่งไม่มีอะไรมาก โอเคไม่มีอะไรหรอก ไปไหนต่อดี ทำไมอันนี้มันมีอันนี้ขึ้นมามันบั๊กหรือเปล่าทำไมมันขึ้นมาอย่างเงี้ย พอโตขึ้นก็เดี๋ยวจะให้เด็กต่างดาวมาเล่นไอ้นี่แล้วกันเนี่ยไอ้พวกเนี้ย ห้องของเด็กเนี่ย อันนี้เราจะไปโดดน้ำแล้ว โอเค บ้านหลังนี้ก็กว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลย ก็ที่นี่อ่ะเหมาะใหญ่มากเหมาะสำหรับ อยู่กันหลายๆคน คือยังไม่ทันได้แต่งงานเลยคือแบบมีลูกแล้ว นี่ไงฟีเนสก็มาว่ายน้ำ แคนเดสอยู่ไหนวะ เดี๋ยวให้แคนเดสมาทำอาหารแล้วกัน ทำอาหารทำอาหาร ห้องอาหารอยู่ชั้นไหนวะ ชั้น2ปะ โอเค ทานมื้อค่ำเสิร์ฟอาหารเย็น เอาทาโก้อบซอสเนื้อแล้วกัน น่าจะหรูอยู่ โหนี่ก็ตอนเย็นแล้ววะเนี่ย ไปเดินไปไม่ต้องรีบ เอ้าสเตซี่ มีข้อความใหม่สเตซี่โทรมาทำไมไม่โทรอ่ะไม่รับหรอก <laughs> แล้วก็จะจัดงานเลี้ยงวันเกิดด้วยแล้วก็จะซื้อเค้กมาแล้วก็ชวนพวก แก๊งของฟีเนียสมา เอาหยิบเร็วๆสิ เปลี่ยนชุดแล้วเหรอโอ้โหมาต่อยมวย ก็ สีของซิมผีก็จะเปลี่ยนไปตามอารมณ์อะนะ สถานการณ์เหมาะสม อันนี้คืออะไร ถูกหลอกหลอนด้วยความอับอาย สายเข้าเหรอ อิสเบลล่าโทรมาทำไมอะ โอเค ก็ถือว่า เคยมาแล้วนี่บ้านของอิสเบลล่าเราจำได้ โอเคก็เดี๋ยวมานั่ง ด้วยกัน โอเค ก็ไม่ทำไมก็แค่มาเที่ยวบ้านคนอื่นเฉยๆ ก็แค่นั้น ก็ ยังไงดีล่ะ ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เพราะเชื่อว่าดูคลิปนี้ก็ไม่จบแน่นอน เพราะว่ายังไงเข้ามาแล้วก็กดไลค์แล้วก็ออกไปใช่ไหม แล้วก็บอกว่าสนุกมากอะไรอย่างนี้ ทั้งที่ดูยังไม่จบเลย โอ้โห แบบ อ้าว มีคนอื่นมาด้วยนี่หว่า นึกว่าชวนมาแค่เราคนเดียว ก็สำหรับ part นี้ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ part หน้า ก็จะเป็นเกี่ยวกับแพรรี่เจ้าหนุ่มปากเป็ดฟื้นคืนชีพนั่นเอง ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย